ตอนนี้เราอยู่ที่วัดถ้ำเสือนะฮะจังหวัดกระบี่วันนี้เราจะพาขึ้นไปบนยอดเขาพระบาทฮะเป็นพระธาตุเจดีย์ของวัดถ้ำเสือนะฮะ คุ้มที่จะขึ้นมาครับเพราะ วิวสวย โอ้ดูจากอากาศเหนื่อยสุด
มา sub มา sub มา sub มา subscribe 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 กันเยอะๆกันเลยนะครับ